เยอะนะเนี่ย ลูกสวยด้วยสีแดงๆ ต้นนิดเดียวเพียบเลย โอ้เยอะด้วยเนี่ย นู่นอีก
ลิ้นจือ
อันนี้ลิ้นจือเมืองไทย
ตับควาย
กินได้ไหม
ได้
แจ๋วเลยใช่ไหม รอยรอยหมูป่าใช่ไหม
อืม
น่า หมูป่าหมูป่าดุด กี่ตัวเนี่ยเงี้ย
ตัวอยู่
เชือกเลยเนี่ย เหมือนคอแลนเลยใช่คอแลนไหม
ไม่ใช่อะ
และไอ้ที่เดินมาตรงสระมันก็มานี่นะ
จากไหน
ที่เราออกมาจากป่า สอนวิชา อ่า สอนวิชาระยะสกัด การยิงสกัด
ตื่นมันตื่นเราเหมือนเราตื่นมันเนี่ย
ใช่เมื่อกี้มันเดิน
เมื่อกี้เมื่อกี้แค่แซวกันเล่นๆว่าถ้ามันโผล่มาทางนี้ว่าไงกัน
เจอพอดี
อืม
ช้างเดินสวน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใบไม้ยังร่วงอยู่เลยตรงข้างหน้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกดมานี่เลยนี่
ตัวเดียวนะ
ตัวหนึ่งแหละ
ตัวเดียวเนี่ยน่าจะไปหาไอ้ตัวนั้นแหละ น่าจะไปหาไอ้ตัวข้างบนอ่ะ
เนี่ยไปหาอีกบนน่าจะออกไปหาอีกตัวสันเขาแหละ
เนี่ยรอยเนี่ยไม่เล็กหรอกมั้งนะ
รอยมันเหยียบซ้ำ
ก็ใหญ่อยู่นะ
นั่นน่ะผมปีนไปผูกเปได้อะ
อืม
ก็ทำเห็นเราก็เห็นคนก็ทำห้างเนาะเดินป่ามารอบนั้น
ต้นบุก
ฮะ ฮะมันกินต้นตอเนี่ย
ใช่ผมกินต้นคอ
อ่ะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ถ้าตั้งมา
อะไร
ช้างกินเปลือกต้นปออีเก้ง
สงสัยคนละต้นเลยมาด้วยกันสองตัว
ร้อยเจ็ดสาม
นี่ตัวนี้ช้างน่าจะสูงนะเพราะว่าความสูงที่มัน ที่เขางัดอ่ะโอ้โห นี่ครับ เพิ่งจะล้มต้นปออีเก้ง สดๆไม่เกินชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมง หักสองท่อนเลย แล้วก็ลอกเปลือกกิน
เป็นไงเหมือนเหมือนช้างยืนไหม
อันนี้ช้างเผือกนี่นะเนี่ย
เผือก
ช้างเผือกขาวโพลนเลย อ๋อนี่ไงที่เขามาเขาเรียกโพลนอ่ะเนี่ยคำว่าขาวโพลน
ขาวโพลนมีลอลิง อืม เพิ่งไปตอนเรามาเนี่ยยุบยุบยุบมานะ
อืม ตอนนี้ได้ยินเสียงช้างแล้วแต่ว่าอยู่ห่างประมาณสี่ห้าสิบ มันก็ค่อนใหญ่อยู่ในวันนั้นเนี่ย
ก็ตัวโตไงก็ประมาณสองเมตรห้าสองเมตร
อันนี้ขี้นี่คือกินเปลือกปออีเก้งมาแล้วก็เป็นสีนี้
อืม
สีแดงๆนี่ เตะดินไว้นี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ นี่มันกลับลำมานี่แล้วมันก็ไปนี่
นี่ต้นอะไรแก้ว
เดี๋ยว อันนี้ที่สีเขียว
อันนี้ อันนี้สีเขียวจะกินอีกชนิดหนึ่งพืชไม่รู้กินอะไรมา
กินอะไรวะกินกระเหลี่ยงหรือเปล่า ที่เขียวเปลือกกระเหลี่ยง
นี่เห็ดสีม่วงๆค้ำๆไม่รู้เห็ดอะไรมาดู เนี่ยเนี่ยสองดอก
เอ็ดเหรอ
ลูกขี้กา เอาไปทำอะไรแกง แกงกะทิ
ใส่อะไรอ่ะ
จัดไป
อีกสักเขาไหม